เกียรติจากอาจารย์ประภากรกลับกลายนะครับ จากคณะแพทยศาสตร์สงขลานครินทร์นะครับ ขอเรียนเชิญกันครับ
ครับสวัสดีครับเห็นสไลด์นะครับ ก็เป็นเคสผู้หญิงอายุ 53 ปีนะครับ มาโรงพยาบาลด้วยเรื่องว่ามีปัญหาเรื่องมีประวัติว่าเมื่อประมาณเดือนครึ่งที่แล้วครับ มีอุบัติเหตุ แล้วก็คนที่เจอที่เกิดเหตุเขาช่วย reduction ให้ แล้วก็ไปที่ หลังจากที่ reduction ที่เกิดเหตุแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็หมอที่ตรวจที่ห้องฉุกเฉินนะโรงพยาบาลชุมชนก็บอกว่าโอเคเข้าที่ละไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เวลาผ่านไปประมาณเดือนครึ่งนะครับ ก็คนไข้ก็ยังมี pain แล้วก็มี limit motion นะครับ การเคลื่อนไหวเนี่ยได้ประมาณนี้ครับ มี limit motion ทุก direction นะครับ แล้วร่วมกับการ มีการอ่อนกำลังด้วยนะครับ ทั้ง การ elevation เป็นหลักนะครับ แบบนี้ อันนี้เป็นเอ็กซเรย์นะครับ ที่ประมาณ1เดือนครึ่งหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุนะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับผม ก็ขออนุญาตผ่านไปที่ CT นะครับ โอเคครับ ขออนุญาต ต่อไปที่โพลนะครับ เดี๋ยวอาจารย์แมทขึ้นโพลเลยก็ได้ครับ คงน่าจะทุกคนคงน่าจะเห็นด้วยเนาะเป็น surgical case นะครับ อาจจะไม่ได้ถามเรื่อง arthroscopic technique นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น open operation กันครับ ลองดูว่าเราจะใช้ approach ยังไงบ้างครับ
โอเคนะครับอาจารย์ครับ
โอเคครับผมก็จะเห็นว่า deltoid split ก็แซง deltopec นิดนึงนะครับ ครับขออนุญาตขึ้นโพลอันที่2ครับ แล้วเราจะเลือก fixation กันยังไงนะครับ อาจารย์แมทอันที่2เลยก็ได้ครับ ข้อที่2
โอเคครับอาจารย์ครับ
ครับก็ หลากหลายเทคนิคนะครับ พี่อาจารย์โจจะ discussion กับทีม อาจารย์ panel เลยไหมครับ พี่โจเปิดไมค์นิดนึงครับโทษทีครับ อาจารย์โจไม่ได้เปิดไมค์ครับ
ครับก็ผมเห็นด้วยครับว่าต้อง fixation นะแต่โดยส่วนตัวเนี่ยความถนัดของผมเนี่ย จะเป็นสกรูกับ suture to post นะฮะแต่ว่าจริงๆผมว่าเทคนิคอื่นเนี่ย คนที่ชำนาญก็ทำได้ครับอาจารย์เด่นครับ
ครับผม อาจารย์ท่านอื่นว่ายังไงบ้างครับมีไอเดียยังไงบ้างครับ พี่โจมดได้เลยครับ จันทิ้งแผนยังไงบ้างครับจันทิ้ง
ครับขออนุญาตนะครับ
เอาเลยครับ
คือถ้าดูอย่างนี้ก็คงต้อง diagnosis เป็น neglected fracture ของตัว GT นะครับ ตอนนี้มันก็ 1 เดือนละใช่ไหมครับ อาจารย์หลังจาก injury มาครับ คนไข้ตอนนี้มีปัญหาเรื่องของ limit motion นะครับ น่าจะเป็นจากที่ fragment เนี่ยมันมีการ displace ไปทาง postero supero นะครับ แล้วก็ด้านหลัง lateral นะครับทำให้มัน block motion นะครับ เพราะฉะนั้นเป็น surgical case นะครับ ทีนี้อาจารย์ถาม 2 ข้อคือ 1 จะ approach แบบไหน และ 2 ก็คือจะ fixation ยังไงนะครับ คือเคสนี้ผมมองว่าลักษณะของ GT fracture เนี่ยตัว morphology มันเนี่ย ถ้าตาม classification จะเป็นตัว split type นะครับ คือเป็นชิ้นที่ใหญ่และมี vertical fracture line ลงมาตรงๆนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยคงไม่ได้แนะนำให้ไปทำเป็น ไปทำเป็น double row นะครับ suture bridge นะครับ เพราะว่าเราจะมองลงไปที่ inferior แล้วก็ lateral ยากมันทำ lateral row นะฮะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้นี่ผมจะ shift ไปทำ open นะครับ นะฮะคงเลือกเป็น deltoid split นะครับ แล้วก็ ทำเป็นฟังก์ชันก็คือ จะวางเป็น locking plate นะครับ โดยที่จะมีตัว augmented suture นะครับ จาก rotator cuff มาผูกกับ plate ด้วย นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกสำหรับผมในรายนี้ครับ
แจมด้วยได้ไหมครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ครับอาจารย์เลยครับอาจารย์ครับเชิญครับอาจารย์
ผมว่า มันเป็น bony avulsion นะฮะต้อง fix bone นะฮะหลักการนี่ก็คือเปิดเข้าไปแล้ว refresh bone ผมไม่ทำ arthroscope นะฮะผมว่าแค่อย่างนี้ทำ arthroscope แล้วเหนื่อย นะฮะเพราะมันต้องเลาะนะฮะแต่ว่าปัญหาคือ bone quality เนี่ยมันเข้าไม่ได้แล้วนะฮะ ดังนั้นมันก็เป็น option อันที่อาจารย์พิงควัตบอกใช้ plate แต่ plate เนี่ยต้องอย่าลืม เย็บฮะเย็บ cuff แล้วก็มัดกับ plate ว่านี่เป็น key เลยนะฮะอีกอันนึงที่เคยทำเคสแบบนี้นะฮะผมก็ ignore bone ไปเลยก็คือทำ bone นั่นแหละแต่ว่าทำเป็น double row นะฮะ tranosseous เนี่ยแต่ว่าทำเป็น mini open ตรง deltoid split นะครับก็ทำได้อยู่ นะฮะครับแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับอาจารย์ติดต่อเลยครับ
ครับผม จะเฉลยไหมครับหรือว่าจะจันเอกจะ discuss ไหมครับพี่เอกครับ
ครับก็ความเห็นใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าดูจาก quality ของตัว bone เนี่ย ผมคิดว่าไม่ควรจะ fix ผ่านชิ้นนี้เลย ฉะนั้นเนี่ยควรจะ shift ไปอาจจะใช้เป็น
ครับ
เย็บจาก rotator cuff แล้วก็ Suture post ลงมาข้างล่างก็สามารถทำได้ ส่วนตัวไม่ค่อยชอบใช้ plate ในจุดนี้ ผมคิดว่ามัน over treat ไปนิดนึงสำหรับรายนี้เนี่ยผมกลับมองว่า arthroscope น่าจะมี role ครับ เพราะว่าชิ้นมันไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ถ้าจุดที่จะ fix lateral row เนี่ยมันลงมาได้ ถึงประมาณ metaphyseal diaphyseal junction มันสามารถน่าจะสามารถทำได้อยู่นะครับ แต่ว่าการทำ open น่า จะสะดวกกว่าใน ทั่วๆไปนะครับ แต่ว่า1เดือนเนี่ย ยากละอาจจะ reduce ได้ไม่ค่อยดี และอาจจะมี shortening นะครับ ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้พยายาม prevention อย่าทิ้งไว้นานจนเกินแบบเป็นเดือนนะครับ
ครับเห็นด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ก็ early diagnosis ดีที่สุดนะฮะเกมจะได้ไม่ยากเกินนะครับ ก็วันนี้ก็ พอดีใช้เป็น open approach นะครับ ก็ขออนุญาตเฉลยแล้วกันนะครับ ผมใช้เป็น anterior เป็น deltopectoral นะครับ ไม่ได้เป็น transdeltoid นะครับ ก็ approach เข้าไปเนี่ยก็ ข้างในก็จะเห็นนะครับ identify fracture site ก็จะเห็นว่า โอเคเราเจอ base ของ GT ที่เป็น base นะครับ แล้วก็ clear base ใหม่นะครับโอเค ก็จะ identify ได้ฮะเห็นตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังของมันด้วยการใช้ rotation ช่วยนะครับ แล้วก็ identify ขอบข้างหน้าก็จะเป็น long head bicep นะฮะซึ่งเป็นขอบหน้าของ fragment ตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็เตรียม clear base ให้เรียบร้อยนะครับ เอา fibrous tissue อะไรออกนะครับ แล้วก็ ทำ GT mobilization ตักเป็น cup suture นะครับ แล้วก็เตรียมแล้วก็ mobilize ให้ดีลองมา reduction ดูนะครับคราวนี้ถัดมาเนี่ยเนื่องด้วยว่าผมไม่ได้จะแผนว่าจะใช้เป็นlateral row ด้วย suture anchor ครับ ผมก็เลยใช้เป็น transosseous suture ตรงที่ตรงส่วนของ proximal part ก็ใช้เป็น ACL guide ทำเป็นดิวอันเล็กๆมาฮะ แล้วก็ pass suture นะครับ โอเคนะครับ ใช้ปุ๊บแล้วก็ใช้ ตัว spinal ตัว meniscus needle นะครับ load suture ไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ค่อยพอได้ suture ที่ pass ตรง transosseous tunnel อันนี้แล้วเราก็ค่อย load Ethibond นะครับ โอเคนะครับ โอเค นี่เป็นช่วงที่เราจะ load Ethibond เข้าไปนะครับ เพื่อไว้สำหรับเตรียมที่จะเอาไว้เย็บได้นะครับ ก็กรณีที่แถว2 lateral row เรา save cost นิดนึงครับก็ใช้เป็น suture ตรงนี้ได้นะครับ แล้วพอ load ไปปุ๊บเราอาจจะ load 2ครั้ง 3 ครั้งก็ได้ครับ มันก็จะได้มี free suture ของ Ethibond ได้หลายเส้นนะครับ อันนี้ผมก็จะเตรียมจะเห็นว่าด้านขวาล่างก็จะเป็น suture Ethibond ที่เราเตรียมไว้นะครับ ส่วน medial row ผมใช้เป็น suture anchor นะครับ แล้วก็ ตักผ่าน cup ที่ suture ที่เรา reroute ใหม่ผ่าน suture ที่เราเตรียมไว้นะครับ บางเส้นเราก็ใช้เป็น free suture ที่เราเตรียมไว้นะครับ ได้เป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ผูกตรง medial row เสร็จนะครับ ปลาย suture ก็มา ผูกกับด้าน suture ที่เราเตรียมไว้ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น final repair นะครับ test motion ดูนะครับ ก็จะ stable fixation ดีนะครับ ครับ นี่ก็แผลก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็จะเป็น reduction post pre กับ post reduction นะครับ โอเคนะครับ ฟิล์มที่ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ ประมาณปีครึ่งก็จะเห็นว่าเนี่ยตำแหน่ง position มันอาจจะไม่ได้ anatomic มากนะครับ อาจจะต่ำๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ heal ดีนะครับ ฟังก์ชัน motion ของคนไข้ก็ ฟังก์ชันดีนะครับ motion ได้ นะครับนั้นการโดยสรุปนะเคสนี้ดีที่สุดนะครับ early diagnosis ดีที่สุดนะครับ เหมือนที่อาจารย์โจบอกนะครับพี่เอกบอกนะครับ อย่า misdiagnosis เพราะว่าการที่ misdiagnosis แล้วเนี่ยชิ้นบนมันจะบางจะเห็นว่าในฟิล์มคนนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบมนๆนะครับ แสดงว่าผ่านเวลามาพอสมควรนะครับเรื่องการ fixation ต้องระมัดระวังเรื่อง ถ้าเกิดเราจะไปเย็บผ่าน bone เนี่ยมีโอกาส failure สูงนะครับ ใช้สกรูพวกสกรู fixation อะไรผ่านตรงชิ้นนี้มีโอกาสที่จะ break bone ชิ้นนี้นะครับ ก็จะมีปัญหาได้นะครับ แล้วผมก็จบเคส ส่วนตรงนี้นะครับ
ครับขอบคุณอาจารย์เด่นครับเคสสวยมากเลยครับ โอเคครับ เรามีเวลาแล้วก็มีอีกเคสหนึงครับของอาจารย์เอกวิทย์นะครับ เนี่ยเรียนเชิญอาจารย์ครับ
โจเปิดไมค์ด้วยครับ
นี้8:40นะครับ คือถ้าตามเวลาเนี่ย session เราจะจบ ตอน 20:40พอดีนะฮะ
อ๋อไม่ใช่45หรอครับอาจารย์ <laughs> นึกว่า45
โอเคครับงั้นตามเวลานะครับงั้น
โอเคครับอาจารย์ครับ
อาจารย์เด่นเห็นว่ามีคำถามอะไรท้าย session ไหมครับ
มีเยอะเลยครับ
มีเยอะเลย
แต่คำถามเยอะมากเลย
เอาอย่างนี้นะครับ
เยอะมากครับ
พอดีมีคนถาม speaker ผมขออนุญาตสรุป ของอาจารย์พิงค์3คำถามในคำถามเดียวเลยนะฮะนาทีเดียวได้ไหมครับ มีคนถามอาจารย์พิงค์ครับว่า ถ้าใช้ lidocaine injection เนี่ยเราไม่มี ultrasound guide จะใช้ landmark อะไรที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ blind technique ฉีกเข้าไปไม่มี ultrasound guide อ่ะมีโอกาสไปโดน biceps ไหม นะครับแล้วก็การใช้ lidocaine injection เนี่ยเนื่องจากมันไม่มีฤทธิ์ของ muscle relaxant มันจะเหมาะกับวิธี reduction แบบไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าขอถามอาจารย์พิงค์3ข้อทีเดียวเลยฮะ
ครับตอบสั้นๆนะฮะเพื่อไม่ให้เปลืองเวลานะครับ ก็เรียนตามตรงคือปัจจุบันผมไม่ได้ultrasound guide นะครับ เพราะว่าทำจนชินนะครับ ก็ถ้าจะฉีดแบบ blind นะครับ แนะนำก็คือคลำตัวขอบล่างของตัว acromion นะครับเมื่อได้ขอบล่าง acromion ก็ point spinal needle เสียบไปใต้ขอบล่างนะฮะแล้ว point ลงไว้ที่ glenoid ครับผมถ้ารู้สึกว่าชนก็ถอยมานิดนึงฮะแล้วก็ดอดูถ้าดอได้เลือดโอเคมั่นใจถึงไม่ได้เลือดก็ฉีดเข้าไปครับฉีดได้ครับถึงไม่ได้เลือดมันก็เข้าครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่เจออะไรแล้วฮะมันเจออันนี้ครับไม่เจอ biceps นะฮะ biceps มันอยู่ข้างหน้าฮะ head มันไปข้างหน้าแล้ว biceps มันก็ส่วนใหญ่มันก็จะตามไป
ครับผม
ครับผม
โอเคครับ
ส่วนจะไม่ใช้ในกรณีไหนคือผมไม่ใช้กรณีที่มี associated fracture นะครับหรือคนไข้แพ้ยาชาอันนี้ผมไม่ใช้ IAL ครับผม
โอเคครับครับผมขอบคุณฮะ อาจารย์แม็กมีของอาจารย์ท่านอื่นถามมาไหมครับ
ส่วนใหญ่เป็นของอาจารย์พิงค์เลยครับอาจารย์
โอเคครับผม
มีอีกข้อหนึ่งนะครับ อาจจะถามอาจารย์เอกนะครับ PHILOS มี role ใน greater tuberosity fracture แบบไหนบ้างครับ
ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเป็น greater tuberosity ที่ชิ้นใหญ่ๆนะครับน่าจะมี role นะครับ จริงๆแล้วมันเป็น buttress เหมือนกัน แต่ว่าถ้าอย่างเคสที่อาจารย์เด็ดโชว์เนี่ยชิ้นค่อนข้างเล็ก ส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะ ประโยชน์อาจจะน้อย ถ้าเทียบกับเราใช้ traction suture ซึ่งพอใช้ PHILOS ก็ต้องใช้ traction suture อยู่ดีเนี่ยผมคิดว่าถ้าให้ประหยัดสตางค์เนี่ยอาจจะใช้เย็บบังคับนะฮะแล้วก็ดึง แล้วก็ถ้า ปักสกรูไว้สักตัวหนึ่งแล้วก็ผูกกับสกรูเหมือน suture to post ก็ใช้ได้ แต่ว่าให้สวยงามและไม่ต้อง off screw ก็อาจจะใช้เป็นพวก suture anchor นะครับ
โอเคครับ
ดังนั้นน่าจะใช้
ครับ
fracture ใหญ่ๆนะ
ครับผมครับก็ขออนุญาตขอบคุณ